สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ พาช่างหมูมาลองรถ <laughs> โอ้ทำอะไรกันนั่น โอ้ สุดยอดเลย โอ้เท่าแก่โบกเองบ่
ไม่นู่นอยู่นู่นโอเค
อ้าวใครโบกนี่
น้องเขาน้อง
ใครแต่ช่วยนะ
ไปช่วย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ทางไหม
ไอ้คันนี้ครานหมด
โอ้
เอาไอ้คันครานหมดมันลากได้ไง
บ่ เอาแล้วไปแต่เสียงกันนะ โอ้ แรงแรงแรงขึ้นแล้ว
ไปโน่นเลย
สุดยอด
ใช้กระเทตรงนี้
มีแต่รถแรงๆ
ใช้ทางนี้นะ ไม่ให้วิ่งบนนั้นนะ
เขาจะเทวิ่ง ไม่เอาไมโครเดินมานี่ก่อนเนาะ
เขาจะว่ารถนี้มาทำอะไร
ล่วงได้ <coughs> ได้ล่วงกัน
ไปลองรถกัน โอ้มีแต่ร็อกกี้เลยทีมงานนี้พี่โบเนาะ
มีพี่โน่คนเดียวจมด้วย
ฮะ
2,000พี่โน่
ใช่ไหม
ดัง
เนี่ย
ระวังที่ติดแต่
เทเต้
มันดัง
เนี่ยนะ โอ้โห โยกโยกโยก
ปลูกอ้อยอะไร
ครับโอ้ยเยอะเว้ยมูแถวนี้
ไม่เขาเพิ่งเริ่มปลูก มีเจ้าจากที่อื่นมั้งเขา ปลูก ไม่รู้เขาเช่าหรือว่าซื้อหรือเปล่ายังไง
หมูมีข้าวบ่
วานกินข้าวเช้า4 ทุ่ม
<laughs> เท่าไหร่นะ
ข้าวเช้า
4 ทุ่ม โอ้
อัดแต่กาแฟกันยังร้อย
ทั้งวันไม่ได้กินเลยนะ โอ้หยาดเยอะพี่เครื่องพังเลย
ไม่ลูกน้องไปสั่งกินกันเองมันไม่สั่งมาเผื่อ
วัว
ผมกลัวว่าลูกพี่อิ่มด้วย
<laughs> สั่งกินเอง
สั่งมาแต่3 กล่อง
ลูกพี่อด ลูกน้องมาครบไหมวันนี้5 คนวันนี้
ไม่ครบไม่ครบ
ใครไม่ได้มา
ขาดสอง
บอก
เมื่อคืนพาเขาหักโค้งเลย
เมื่อคืนนะ จัดหนัก
คืน5 ทุ่ม
ของเขาอะไรนะทีมงานอะไรสุรินทร์คำงามบ่
งามขำ
งาม
คำงามนั่นแหละแต่พี่เรียกแต่สุรินทร์งามขำ
งามขำ งามขำ <laughs> อู้สาวที่ไหนมาเลี้ยงวัวพี่
แน่นอนนะ
สาวเฮ้ย
สาวเลยผมยาวสาวหมดเลย
สาวแก่แล้ว
สาวเรือน้อยนี่ชาโลเล่
สาวเหลือน้อย
นี่ชาโลเล่
มีแต่คนเลี้ยงวัวมาอยู่ด้วยกันหมดนี่ คุยแต่เรื่องวัวเลยนี่ เดี๋ยวจะได้ไปดูวัวพี่หมูไปดูด้วยกันหมดนี่แหละ
ก็ชาโลเล่
ไหนไม่โค
นู่น
บอก
คนขับอยู่ไหนนั่งหลับวะ
ใครจ้อนบ่
ไอ้โจร
ปวดแต่ตัวหูไหม
ใส่ยังไงก็ได้ห้ามร่วง <laughs> ท้ายไม่มี
อ้าว
โอ้ ต่อคอกวิ่งดินเลยครับ นี่ไง สุดยอดสุดยอด ช่าง ฮะ บุกี้140โอ้ ใครขับแมคโครเนี่ยเสียจรหรือเปล่า ใส่ยังไงก็ได้ครับดินห้ามร่วง เยี่ยมเยี่ยม <laughs> ใครขับตัว ฮะ โอ้ ได้เมียยัง เลิกกันแล้วบ่
ไม่รู้เขาไม่ได้นะ
เฮีย
พ่ออยู่หรือเปล่า
<laughs> โอ้ยังลึกเลยหมู อ้าวแถวนี้ไม่ออกน้ำบ่ โน่
มีอยู่
โอ้นี่3 เมตร 20แล้วมั้งนี่ โอ้สุดเลยครับ สุดบูมเลย โอ้ไม่ออกน้ำเนาะหิวเนาะ เสียจรเสียจร โอ้เท่เท่ โอ้ ช่างหมูเคลียร์ครับ ขุดคลองก็พี่หมู ขุดคลองรอบนาใช่ไหม อ๋อ ฮะ นี่ดิเขาฝั่งรัก น่าจะขุดคลองไส้ไก่รอบนาหรือเปล่า
แค่จะวิ่ง
ไส้อะไรทำไมลึกจัง
เราไม่คิดซึ่งเลยจะนำเอา ซึ่งเลย ไม่รู้เลยก็เสียใจอยู่
พอแล้วเดี๋ยวมันร่วง นายจอน
เริ่มบอกแล้วแหละเริ่มมีออกมา
ใครขับแมคโคร เต็มกล่องบึ๊บ ดูก่อนใครขับแมคโคร เออ มีเมียอยู่ในรถนู่ มีเด็กอยู่ในรถนู่ เย้ ไหนเขาว่าได้เมียแล้ว <laughs> เออ ลงมาก่อนว่ะ อู้ นี่ไปไหน เสี่ยจอนครับ อ่ะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปที่เทครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ